สวัสดีครับพี่น้องชาว creator ทุกท่าน แล้วก็ชุมชนคนรักต้นไม้และงานบอนไซทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอใน เรื่องของ ไม้ชนิดหนึ่งเป็นที่นิยมเป็นอย่างยิ่งนะครับของนักเล่นบอนไซ ก็คงขาดไม่ได้ครับ ที่เห็นในมือนี้นะครับ ก็คือเกล็ดปลาหมอครับ ผมได้จากโซนราชบุรีครับที่สวนจตุจักรนะครับในช่วงตลาดนัดวันอังคารถึงวันพฤหัสบดี ได้มาในราคาก็ไม่แพงครับต้นนี้ก็ต้นละ100 บาทนะครับ ต้นเล็กนี่แถมมาครับ นี่ก็แถมมา ผมมาเลี้ยงนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับเกือบไปแล้วนะครับนี่เลี้ยงมาแตกยอดใหม่นะครับเพราะนั้น ก็เลยจะต้องรีบมารีวิวนะครับ มาดูครับต้นนี้ 200 บาทครับ นะฮะมีต่อ1 2 3ต่อนะครับสวยเลยทีเดียว นะครับ ก็ถือว่าถูกนะครับ ซื้อจากชาวราชบุรีนะครับ ไปช่วงตลาดกำลังจะเลิกนะครับ เขาขี้เกียจขนกลับเขาก็เลยบอกว่าเอาไปหมดเลย <laughs> เหมาไปนะฮะใหญ่200อันเล็กแถมมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับว่าวันนี้นะฮะ จะจัดตกแต่งปลูกอย่างไรรออีกไม่ได้ครับหน้าแล้งเดี๋ยวแห้งตายก่อนครับ มาดูกันครับคลิปนี้ก็คงจะได้ประโยชน์ ในเรื่องของการ จัดไม้ลงกระถางนะครับ ตัดแต่ง การเข้าลวดนะครับ กระถางที่ผมใช้เป็นจานรองกระถางนะครับ เป็นจานรองดินเผาซึ่ง หาภาชนะที่มันแบนๆ กระถางแบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากทีเดียว นะครับ ผมก็เลยใช้จานรอง นะครับมาประยุกต์ใช้แต่เราต้องเจาะรูระบายน้ำนะครับ เกล็ดปลาหมอนั้นเป็นพืชที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับชาวบ้านก็ไปขุดมาขาย นะครับภูเขาหลายลูกนะครับถูกสั่งห้ามแล้วนะครับ ลักษณะเด่นของเกล็ดปลาหมอนั้นเป็นพืชที่มีใบเล็กนะครับ กิ่งก้านเขาเนี่ยจะแข็ง เหมาะในการดัด การเข้าลวดเลยทีเดียว นะครับขนาดกอเล็กๆเนี่ยยัง สวยงามเลยครับ ระบบรากดี นะครับผมก็ใส่ที่ระบายน้ำสักหน่อยนะครับ คือเพอร์ไลท์ ผสมลงไปหน่อยนะครับ จาน หรือกระถางที่เราใช้ก็เป็นลักษณะแบนๆอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า ต้องการให้มันเด่นครับถ้าเราใช้กระถางสูงก็ไม่สวย นะครับ เมื่อ จัดเสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งเมื่อมันสวยแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ ใช้ภาชนะแบบนี้แก้ขัดไปก่อนนะครับ ก็มาตัดแต่งระบบราก นะครับค่อนข้างช้าเลยครับตรงนี้ ใช้เวลาถึง 3 ชั่วโมงนะครับนี่ยังไม่เสร็จดี นะครับผมก็มาจัดราก นะครับเพราะว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่หมดเลย นะครับ ก็คงจะจัดได้อยู่ประมาณ 80% ทั้งการจัดราก การเข้าลวด นะครับการตัดแต่งกิ่งขึ้นทรง นะครับก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร ก็อยากแนะนำให้ เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ หาไม้ชนิดนี้มาเลี้ยงเลยครับเป็นเสน่ห์มากๆเลย ผมก็ได้มาหลายกอนะครับ แต่ยังไม่จัดลงในกระถาง นะครับ เป็นไม้ที่ ทนนะครับแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้รับน้ำก็แห้งเร็วเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าภาชนะที่เรา ใส่ให้เขานั้นนะครับมีดินน้อย ก็ต้องคอยดูแล สิ่งที่ประสบการณ์ตรงผมได้รับจากการสร้างบอนไซนะครับ ดินที่เราจะมาเลี้ยงบอนไซนั้นผมใช้ดินใบก้ามปูทั้งหมดเลยครับ จะมีแบบ ร่อนนะครับร่อนเอาใบก้ามปูออกนะครับเอาเศษวัสดุที่มันหยาบๆออกกับไม่ร่อนครับ ผลปรากฏว่าชนิดที่ร่อนนั้น ทำ ใส่ในภาชนะแบบเดียวกันแบบนี้นะฮะลักษณะเดียวกันที่เป็นแบนๆเนี่ย ชนิดดินที่ ผมร่อนนะครับจะแห้งเร็วไม่สามารถที่จะอุ้ม น้ำไว้ได้นะครับรดวันละ2 ครั้ง นะครับ ส่วนดินที่ไม่ร่อนนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะรดได้วันละ1 ครั้ง นะครับจะแห้งช้าด้วย ก็โปรดใช้วิจารณญาณเอานะครับลองไปใช้ดู การปลูกนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องทั้งการระบายน้ำแล้วก็การให้น้ำในหน้าแล้งนะครับถ้าไม่พอก็ต้อง ผมใช้สปริงเกอร์ช่วยด้วยนะครับ ลำดับต่อไปก็จะมาจัดกิ่งครับ จัดกิ่งเข้าลวดเพราะว่า ยังไม่ได้แตะไม่ได้จัดเลยนะครับได้มาใหม่ นะครับก็จะมาเข้าลวด เป็นทรง ธรรมชาติเลยนะครับ กิ่งมีเท่าไหนก็เอาออกให้น้อยที่สุดเลยครับ ตัดแต่งเสร็จก็เข้าลวด กิ่งเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีทีเดียว นะครับทนการบิดดัดได้ดีทีเดียวนะครับในส่วนของ เกล็ดปลาหมอนะครับโคนต้นเองก็สวยงามครับ เป็นไม้ทรงกลุ่มกอ ผมไปเห็นต้นหนึ่งนะครับอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับเขาจัดไว้เป็นทรงสวนป่า ถาดใหญ่เลย สวนป่ารากเดียวด้วยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ อยู่ประมาณ 4,000-5,000 นะฮะ สวยทีเดียว แต่ผมก็นึกถึงของผมก็เลยต้องกลับมาจัดครับ เอาทรงกลุ่มกอพอ นะครับเราไม่มี กอใหญ่ขนาดนั้นนะครับเราก็พอดูได้แก้เหงาครับ จัดกิ่งก็จัดเป็น ให้แยกเป็นระดับครับ แยกกิ่งซ้ายขวาออกมา ตอนนี้เราไม่ได้นึกถึง กฎเกณฑ์อะไรมากมายนักนะครับผมใช้หลักความสมดุล นะครับ ถ้ามันสูงมากไปก็ดึงให้ต่ำลง นะครับ ถ้าซ้ายมากก็ดึงมาขวา ถ้าหน้ามากก็ดึงมาหลังนะครับดูจัดความสมดุล นะครับเราจะเอาด้านไหนที่เป็นด้านหน้าไม้ นะครับแล้วก็มองจาก Bird Eye View ก็คือมองจากด้านบนด้วยนะครับว่า มันสมดุลไหมแต่ละกิ่งนะครับก็ปรับแก้ได้ครับ เราจัดของเราเอง นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะจบแล้วครับ ถึงส่วนยอดแล้วนะครับเข้าลวด ก็ใช้เวลา สักนิดหนึ่งนะครับมันค่อนข้างที่จะละเอียด เพราะว่ารีวิวตั้งแต่การปลูก ตัดแต่งแล้วก็เข้าลวดครับ แล้วก็ดัดลวดไปในทิศทางที่ต้องการด้วย นะครับก็ จะช้าลงหน่อยหนึ่งนะครับให้ดูความละเอียด แต่ว่ายังไม่ได้ 100% นะครับตรงนี้ผมก็คงได้มาจัดตกแต่งเพิ่มเติมในภายหลังนะครับ ก็คงจะรีวิวให้ เพื่อนๆนะครับได้ ชื่นชม นะครับ เกล็ดปลาหมอกลุ่มกอนี้นะครับ ก็สวยตามสภาพเขานะครับ รอให้เขาแตกใบแล้วก็ตัดแต่งใหม่ คงสวย นะครับดู โครงสร้างเขาแล้วนะครับดูโคน ดูระบบราก นะครับ ไม้ก็สวยธรรมชาติจัดให้มาแล้วนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียว นะครับรอเวลาให้เขาเดินรากเขาเดินนะครับเจริญเติบโต นะครับแตกยอดใหม่ ก็คงจะหากระถางที่สวยๆมาใส่นะครับ ต้นนี้ก็ ถูกใจครับถูกใจอยู่ นะครับถือว่าสวยนะครับ รอเลี้ยงขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็จะจัดตกแต่งไว้ เพราะว่าเขาดูแล้วเขามีสวดมีทรงขึ้นมานะครับ แม้ลำต้นจะไม่สามารถที่จะไปดัดอะไรได้แล้วนะครับ ในส่วนของลำต้น แต่ว่าในส่วนของกิ่งนั้นเราสามารถที่จะดัดได้อยู่ครับใช้ลวด นะครับชนิด เส้นใหญ่ นะครับตัว กิ่ง3กิ่งนั้น นะครับก็ขึ้นมาดูดีแล้วนะครับ ก็มีแต่จะจัดตกแต่งต่อไปนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ นะฮะเข้าสู่ยอดแล้วนะครับ ก็ตัดแต่งนิดหน่อยครับสวยนะครับเดี๋ยวให้ดู ให้ชัดๆอีกทีหนึ่งครับดูนะครับ โอเคเลยนะครับในระบบของรากแล้วก็ ตรงโคนก็สวยอยู่นะครับถูกใจ ก็รอเลี้ยงต่อไปครับก็คงไม่หนีทรงนี้แหละครับทรงเดิม จัดกิ่ง นะครับให้เป็นชั้นยังไม่เข้าที่ครับดูแล้ว สัก 80% นะครับเดี๋ยวต้องเข้าลวดให้เต็มนะครับ ก็คงนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับทุกท่านครับ